มาครับอยู่กับผม MSK กับเกม Marvel Snap นะ วันนี้เรามาอยู่กับการ์ด Mockingbird นะครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นการ์ดรับ patch ใหม่พอดีเลยนะสำหรับใครที่ไม่ทันรายละเอียดของ patch ใหม่นะครับ มีอัปเดตเยอะแยะเลย ทั้งอัปเดตเรื่อง Quality of Life หรือว่า buff nerf นะครับ เดี๋ยวผมขึ้นเป็นอินโฟกราฟิกให้เล็กน้อยแล้วกันสำหรับ Mockingbird นะครับ การ์ดที่ไม่ได้มาจาก deck เรานะที่อยู่บนสนามนะครับ in play การ์ดพวกนั้นนะจะทำให้การ์ด Mockingbird เนี่ยลด cost ตัวเองลงไปหนึ่ง cost ซึ่ง cost ดั้งเดิมของ Mockingbird นะครับคือ ห้า แต่พลัง เก้า ถ้าเราลด cost Mockingbird ได้แสดงว่าเราสามารถมี cost สาม พลัง เก้า cost สอง พลัง เก้า หรือแม้แต่ cost หนึ่ง cost ศูนย์ พลัง เก้า ลงได้แบบฟรีๆ และการ์ดที่มัน synergy กับ Mockingbird นะครับ เอาจริงๆมีเยอะแยะมากตอนที่ผมนึกครั้งแรกนึกออกแต่ Thanos แต่ว่าอ่ะผมมีอินโฟกราฟิกนะครับจาก Drillberry Snap นะที่เขาได้ทำไปแล้วว่าการ์ดใบไหนที่มันสามารถทำ combo กับ Mockingbird ได้นะครับ อาจจะเป็นการ์ดพวกสร้างโทเค็นอาจจะเป็นการ์ดที่มาจากการส่งการ์ดของฝ่ายตรงข้ามมาให้เรานะครับ การ์ดพวกนั้นก็จะถูกนับว่าเป็นการ์ดที่มาจากนอก deck ด้วยเช่นกันนะครับทำให้ผมมีไอเดียว่าผมจะเล่น deck นี้ครับ Mocking Zoo Mocking Zoo เดี๋ยวเปิดหัว patch ใหม่ด้วย deck นี้เลยแล้วกันนะครับ เราเอา Mockingbird ยัดเข้าไปอ่ะ deck นี้เล่นยังไงนะครับ deck นี้ไอเดียก็คือผมจะใส่การ์ดที่มัน generate การ์ดจากนอก deck อะครับ อย่างเช่น Maria Hill Snow Guard นะครับ พวกเนี้ยไอพวกการ์ดที่มันเสกออกมาเนี่ยมันนับว่าเป็นการ์ดนอก deck อยู่ละ แล้วก็นิโก้มิโนรุนะครับ ความสามารถมันมีใบหนึ่งนะที่เสกการ์ดที่เป็น demon นะครับ หรือว่าจะเป็นเสกอ่าร่างกลอปปี้ขึ้นมือ อันนั้นก็เป็นการ์ดนับว่าเป็นการ์ดนอก deck เหมือนกันนะ แต่ที่ทีเด็ดที่สุดของ deck Zoo นะครับ มันคือ Squirrel Girl นะครับ ที่โทเค็นของ Squirrel Girl เนี่ยก็จะไปลด cost ของ Mockingbird เหมือนกันนะครับ สองตัวก็ลดไปสอง cost นะ และ Shanna Shanna เสก drop หนึ่ง สามตัว เท่ากับว่าไอ้ drop หนึ่งพวกนั้นเนี่ยเป็นการ์ดนอก deck สามใบไปลด cost ของ Mockingbird ลง สาม เอาว่ะ deck นี้จะคว่ำหรือจะจะเทพนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่านะครับ deck Zoo Mockingbird นะ Let's play ครับผม เปิดหัวของ patch ใหม่ก็อาจจะเจอ deck ที่มันแบบแปลกๆ หรือว่าอาจจะเจอ deck ที่เราคาดไม่ถึงหน่อยนะครับทำไม Deck Tracker ของผมไม่ทำงานวะ Deck Tracker อาจจะไม่ทำงานแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวผมขอเช็คก่อน Deck Tracker ไม่ทำงานเพราะว่าการ์ดเปลี่ยนเยอะเกินเหรอ เอาแล้วทุกคน Deck Tracker ไม่ทำงานวะ ไม่เป็นไร มารีฮิลก่อน มารีฮิลให้ cost สองนะครับ ถ้า Deck Tracker มันทำงานไม่ได้ระหว่างที่ผมเล่น เดี๋ยวผมเช็คของต่างประเทศก่อนเขาใช้ได้หรือเปล่า
Werewolf is like
อ๋อ เป็นกันหมดนะครับ Deck Tracker พังกันหมด ไม่เป็นไร เจฟฟรีจากมารีฮิลครับ เดี๋ยวผมขึ้น insert เป็น deck ของผมให้ทางซ้ายแล้วกันนะครับ จะได้เห็นว่าเออ deck มันมีตลอดว่าเป็น deck อะไร Snow Guard กับ Dazzler ผมชอบ Dazzler นะ Snow Guard ผมก็ชอบในเมื่อผมยังไม่รู้ว่าเขา deck อะไรอ่ะ ผมใส่แบบนี้ไปก่อน Hope Summer Agent สิบสามครับ สวยงามครับ เป็นการ์ดนอก deck นะ อู้ข้อสามนิโก้มิดเอ้ยไม่ใช่ <laughs> ข้อสาม Mockingbird โอ้ ดีมากอย่างนี้ ทีนี้เราเล่นเป็น ผมอยากเล่น Squirrel Girl กับ Polaris ว่ะ ดีไหม เอาเลยปะ เอาเลยดิ รออะไร รออะไร MSK Squirrel Girl จะทำให้ Mockingbird ผมเหลือแค่ คอร์สหนึ่งนะครับ แล้วก็ Polaris ก็ทำให้เหลือคอร์สศูนย์ครับ โหดร้ายไหม ไอ อี โว Hope Summer ผมสู้ได้ปะเนี่ย ผมใหญ่ด้วย Blue Marvel ก่อน ไป เรามีคอร์สศูนย์พลังเก้าอยู่แล้วเราก็มีคาซา ผมเหลือสองช่องก็น่าจะลงได้แค่คาซากับ Mockingbird นะครับ ดีที่สุด หรือว่าถ้าเกิดว่าเขาเปิด Magic อ่ะ เราก็เล่นเป็น Snow Guard แล้วก็ Mockingbird ได้เช่นกัน Blue Marvel by โอ เอ็กซ์ Lock ครับ แล้วมีอะไรอีก Nebula กับ Wasp ก็ไม่มีอะไรมากครับ เราย้ายเจฟเข้ากลางได้ด้วย แล้วเราก็คาซากับ Mockingbird จี จี นี่ขนาดยังไม่ได้ลงนะ แต่ว่าคอศูนย์โชว์ไปก่อน <laughs> คอศูนย์โชว์ไปก่อนไง Squirrel Girl มาครับ ถือว่าสวยงาม อู้ แล้วเรามีสอง Dazzler แต่ผมต้องการ Mockingbird นะ แค่ลง Squirrel Girl ก็เท่ากับว่า Mockingbird เราคอสามแล้วอะ เป็นอะไรที่โหดร้ายมาก แล้วก็ Goose นะครับ สามารถดักได้หลาย deck แถมยังช่วยให้ผม คือมันไม่ได้ขัดกับ Mockingbird มากนะ อืม ผมต้อง ผมกูสกลางไปก่อนวะ พาครัวนี้มันปรับมาใหม่นะครับ มันจะไปเพิ่มพลังให้การ์ดบนสุดของ deck ตามจำนวนตามพลัง power ของการ์ดที่เราลงไป ผมพยายามไม่อยากให้เขาเล่นการ์ดที่ใหญ่ๆได้ อ่ะทีนี้เราต้องเลือกละ สโนกาดพลังสี่ว่ะ Dazzler พลังก็ พลังก็ไม่ได้เยอะกว่าสโนกาดเอาจริง พลังก็ประมาณหกได้ ถ้าเกิดว่า location มันเต็มก็พลังหก พลังแปด ทิ้งสโนกาดแล้วกันนะ <laughs> ขอโทษสโนกาดเองไปก่อน Dazzler สองตัวยังไงก็ดีกว่า ผมต้องจั่วนะครับ จั่วเพื่อให้เราได้ตัวอย่าง Mockingbird ขึ้นมา ชันหน้าไม่ใช่ตัวที่ผมอยากได้ No เราเอา เอ่อ ผมอยากได้ อ่ะ อย่างนี้แล้วกัน Discard มันแรงสองเลนด้วย เรา เราจะแย่ตรงนี้นะครับ ทิ้งไปสวอม อันนี้คือแรงสุดของ Discard แล้วล่ะ ถ้าโมด็อกเราก็น่าจะยากนะ ผมต้องมี Mockingbird อะ Yes Mockingbird คอสสอง ถือว่าเป็นอะไรที่ไม่ได้แย่นะครับ ขอเล่น Blue Marvel ไปก่อน แล้ว turn หน้าผมค่อยเล่น Ant-Man Mockingbird แล้วก็อาจจะดูนิดนึงว่าจะเล่นเป็นใบไหนต่อ โอ้โห เมียก เมียกแบบ เมียก เมียกตัวเบลเลอร์เลย โอ้ผมอยากได้ชางชีว่ะ อ่า ไม่น่าจะไหว อ่ะ ลองไปดูก่อนเท่าที่ได้ คืออย่างเงี้ย เลยมีโอกาส โอกาสซัดกับตรงกลางได้อยู่ปะ แล้วก็ออกมาเป็นอีกตัวหนึ่งก็อาจจะเป็น ชน่านะครับ อ่ะไป ผมไม่แคร์นะว่าผมจะแพ้หรือเปล่า เอาจริงผมก็แคร์แหละ แต่ผมอยากจะเล่นให้ดูนะครับว่า Mockingbird มันเก่งแค่ไหน เราได้ปะ เราได้ปะ ชนะลูก ไม่พอ โอ้โห น่าเสียดาย พลังเขาใหญ่เกินไปว่ะ เด็กนี้อาจจะยังสเกลพลังได้ไม่ค่อยดี แต่ผมว่า ยี่สิบ ยี่สิบ สิบเจ็ด เลนหนึ่งก็ ก็แรงแล้วนะ แต่เขา เขาแรงสองเลนนะครับ น่าเสียดาย เออเนี่ยผมรอคอสโมขึ้นมือจริงคอสโมเป็นตัวที่แก้ได้หลายๆ deck เลยนะครับ ในที่สุดก็ขึ้นมือมาอีกทีหนึ่ง เอ๊ะแล้วก็ patch ใหม่นะครับเรา undo end turn ได้ด้วยนะ undo ได้ end turn ได้ undo ได้ แต่ว่าต้อง undo ให้ทันก่อนเขาเล่น ธานอสโดน nerf ไปหน่อยนึง ผมกูสไปก่อนครับยังไงผมก็ต้องเอา The Raft ให้ได้ เรา The Raft เลยไม่ต้องสนใจนะครับ ผมไม่สนด้วยว่าเลนผมเต็มหรือเปล่า ผมจะเอา <laughs> โอ้ shit เออแย่เลยแต่ว่าเดี๋ยวเราไปเปิด เราไปเปิด Space Throne ได้ ก็ไม่น่าจะ ไม่น่าจะส่งผลแล้วกัน เออเราเปิด Space Throne ด้วยตัวของนกสโนกาดได้นะครับ ถ้าผมลงอย่างนี้เราจะได้เต็ม The Raft เลย เอาเลยแล้วกันรีบ รีบ <laughs> รีบเว้ยโอ้โหแล้วไม่ไม่ใช่การเต็มที่ดีด้วยไม่เป็นเต็มไททาเนียด้วย ชีวิต มีแผนไง มีแผนมีแผน เป็นเต็มไททาเนียเป็นเต็มตัวอื่นได้ปะเสียใจวะ เต็มไททาเนียไม่ดีเลยนะครับเต็มไททาเนียคือผมแตกนะครับ เราจะจั่วการ์ดดีไหมใน deck ของผม ใน deck ของผมไม่น่าจะเหลืออะไรมากละเหลือแค่บลูมาเวลอะ ที่อาจจะดีเราเอามาก่อนแล้วกัน จั่วได้แหละนะไม่ได้แบบซีเรียสอะไรขนาดนั้น เนี่ยผมต้องเปิดพื้นที่ตรงนี้อยู่แล้วนะครับ เปิดพื้นที่ มันน่าเสียดายตรงที่เอาเป็นกรรม ตรงที่เขาลงการ์ดอะไรมาก็ตามอ่ะแล้วเขาจะดึงไอ้พลังห้าไปอ่ะ อืม ผมทำได้ใหญ่สุดแค่อย่างนี้วะต้องต้อง อ่ะต้องเล่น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  ไม่ได้กลัว ไม่ได้กลัวไม่ได้กลัวสักหน่อย เคยกลัวที่ไหนเราแรงนะ เอาเขาไม่เล่นซ้ายเลยเว้ย เขาเอาขวาสุดไง เจอผมดิ Are you worthy เราแรงกว่าในพลังรวมนะครับ เอาชิบหาย <laughs> ยังแรงกว่า โอ้ ไอ้นิโก้ โอ้ผมไม่ได้มองนิโก้มินรู้ตัวเองแต่ถ้าเราลงโอดินขวา ถ้าเราลงโอดินขวานี่ไม่ไม่ชนะปะ ลงโอดินขวาไม่ชนะเพราะว่าโอดินมันจะเหลือแค่เจ็ดนะครับจะเป็นสิบเอ็ดแล้วตรงนี้ ก็จะเป็น Mockingbird ที่ตายโอ้ ดีละดีละคิดถูกละคิดถูกละ <laughs> ถือว่า so far so good เลยนะครับกับผมผลประกอบการของเด็คนี้นะ เรียกได้ว่าแข็งแกร่งสโนการ์ดมาก่อนครับ แล้วผมจะกูซ้ายไปเลยดูดุ กูซ้ายไปเลยดูดุไป เพราะยังไง turn ห้าเราโดนบังคับเล่นที่ Avenger Compound อืม เสียใจอ่ะถ้าลงหมา turn นี้อ่ะ โอ้เราเสียสองว่ะ เอ้ยแต่ผมทำอย่างนี้ได้ ผมทำแบบ จังไรแมนได้ <laughs> ใช้คำว่าจังไรแมนได้ ใช่ไหมผมชั้นหน้าเต็มแล้วผมส่งให้เขา มาดี จังไรแมน เขาเรียกว่ายุทธการยัดเต็ม แล้วก็ Collector นะครับถ้ามันถูก swap มาที่สนามเราเราก็จะได้เป็น นับว่าเป็นการ์ดปลอมด้วยนะครับการ์ดที่มานอก deck อุ้ย เป็นเจ็ตไง สวยละ เพื่อนๆ แต่โอเคอ่ะเขาเสียไอตัวดาเคนมาที่ฝั่งเราอ่ะ เท่ากับว่าดาเคนเขาจริงๆก็มีแค่หนึ่งดาเคน แล้วสิ่งที่ผมต้องทำก็คือ อ่า แค่ต้องใหญ่กว่าเขานะครับ ใหญ่เสร็จเราเล่นหมาดักที่ตรงกลางได้ ตอนนี้เราไม่ได้เปิดก่อน เดี๋ยวเราเล่นนี่ เราเล่นอันนี้ที่ตรงกลางก็อาจจะดีกว่า อืม ยังไงผมอยากเล่นหมาดักกลางแล้ว โอเค ผมว่าได้อยู่นะ อย่างเงี้ยแหละ เราไม่รู้ว่า turn นี้เขาจะมาไงนะครับ Mocking ซ้ายจะสวยมาก อ่า Mocking ขวาจะสวยมาก แต่อย่างนี้ก็ไม่แย่ โอเค turn หน้าผมคาซาซ้าย แล้วผมก็เล่นเป็น สโนการ์ดขวา คำนวณทุกอย่างไว้ในหัวมาแล้ว หัวนี่ยิ่งกว่าเครื่องคิดเลข ช่วงดึกก็จะโม้หน่อยนะครับ <laughs> คือคลิปคลิปแบบรีบทำมันก็จะไม่ได้แบบกลั่นกรองคำพูดอะไรทั้งนั้น อ่าโอเค เอาเวนกรามลงไม่ได้นี่หว่าทางซ้ายแต่ลงไม่ได้อย่างนี้ก็ไม่เป็นไร เพราะว่าเราลงคอสสี่คอสห้าไม่ได้เท่ากับว่าเขาก็ลงไอ้เจ้าโมด็อกไม่ได้เช่นกันนะครับ เรานี่มัน อัจฉริยะ แล้วก็นกไป แอนท์แมนคือห้า power ถือว่าใหญ่มากๆเป็น drop หนึ่งที่โอ้โห เอาจริงห้า power แทบจะไม่มีข้อเสียนะครับ ข้อเสียคือแค่ condition มันต้องลงพื้นที่เต็ม ตอนนี้กลายเป็นว่าแบบ เก่งจัดเลยอ่ะ อ่ะ ดูเขาซิว่าเขาจะทำอะไรได้บ้าง เด็คเราคือข้อดีคือไม่แทบจะไม่โดนช้างง่ายๆนะครับ แพ้แค่คิวมองเกอร์อ่ะ ตรงกลางเขาเติมมาเป็นพ็อกซิมาครับ โอ้โห เมียครับ ทิ้งสวอร์มมาไม่พอนะ โอ้เสียว <laughs> เสียวอยู่ อ่ะ จี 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 ผมขออีกสักเกมแล้วกันนะครับ ห้าเกมกำลังสวยนะ เราเล่นไปสี่แล้ว รับ quest แป๊บหนึ่ง เด็กกำลังเดือด คือจากที่ผมพิจารณานะ เก่ง เก่งจัดเลยว่ะ Mockingbird อะ แบบขี้เกียจอวย แล้วก็ถ้าใครยังไม่ได้มี โทเค็นมีอะไรนะครับ ก็ลองไปเติมกับเรือจิโร่ได้นะ เครดิตโทเค็นอะไรอย่างงี้ เติม bundle ต่างๆ ราคาถูกลง ฝากไปด้วยนะครับ กับสปอนช่องของเรา เอ่อ อย่างนี้เรา เรา เรา เราเล่นเป็น ผมว่าผมเล่นเป็น Snow Guard ก่อนแล้วกัน ผมยังไม่รีบเปิดตัวเปิดใจว่าเราเป็น ซู เอาไป เต็มคาราเบล พื้นทงพื้นที่ไม่ต้องมีกันละ เด็กเราแม่งที่เต็มง่ายมาก <laughs> ไม่รู้ว่าเป็นข้อดีหรือข้อเสียนะครับ แต่เหมือนจะเสียมากกว่าดี คือผมไม่ได้อยากให้มันที่เต็มขนาดนั้นนะ โอ้ ถ้า ถ้าเล่นชั้นหน้าคือแทบจะไม่มีที่เล่นเลย เอา เอาหมีไปก่อน ผมยังอยากจั่วได้ Mockingbird อ่ะ ยังเอฟเฟกต์ไม่ค่อยดีนะ นิโก้ Soul Stone ก็เป็นอะไรที่ปราบเซียนเด็กซูมากๆ ผมเล่นเป็น คาซา ไม่ได้สนไม่ได้แคร์ คาซาไปก่อน แล้วถ้าเขาเปลี่ยนพื้นที่ทิ้งนะครับ ผมก็จะเล่นเป็น Blue Marvel ได้ อุ๊ย ทำไม Vision Vision Cost สี่ จาก Time Stone แบบใหม่ โอเค ทีนี้เราคิดนิดนึง ว่าจะต้องทำอะไรยังไง ผมอยากเล่นเป็นใบนี้ แล้วก็เอ่อ มารีคิว ทางซ้าย กูสมันจะทำหน้าที่บล็อกไม่ให้เขาลงตัวใหญ่ทางขวาได้นะครับ เขาต้องถูกบังคับสู้กลางกับซ้าย นี่คือแผนของผม แล้วก็อีกประมาณสามใบหนึ่งในสามนั้นเป็น Mockingbird Mockingbird ต้องมาจริง สู้ซ้ายลำบากมากเลยว่ะ โดนโซสโตนกด เอาแล้วการ์ดที่ลง กลายเป็นคอร์สหก ดูซิว่าได้อะไร Doctor Doom Mockingbird ได้ปะโอ้โห <laughs> แพ้ขาดครับ อ่ะ จี จี ก็ถือว่า ปิดกันไปนะครับ แต่จากสี่เกมที่ผ่านมาก็น่าจะได้เห็นความทรงพลังของ Mockingbird นะ เด็ก Zoo อ่ะไม่ค่อยมีตัวอะไรใหญ่ๆอยู่แล้ว แล้วก็อ่า เด็คเนี่ยมีการเสกโทเค็นมีอะไรนะครับ ให้ตัวของ Mockingbird ลงได้ง่าย หวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันนะ แล้วก็ลองเอาไปดูนะครับว่า Mockingbird มันจะไปได้กับเด็คอะไรบ้าง แต่ที่ผมเห็นเลยนะ ก็จะมีทั้ง Patriot ทั้ง Zoo หรือว่าจะเป็นเด็คเก่งๆ อย่าง Thanos หรือว่า Loki ไปได้หมดเลยนะครับ แล้วเจอกัน เอ็ม พี เค ไปก่อน บาย